รักของพี่มันตกกระป๋อง แพ้เพียงรักรองของน้องที่มอบให้ ไม่มีสินสอดก็ไม่ได้จอดคิวหัวใจ รักมันตกกระป๋องไป อยู่ขั้นสุดท้ายได้ที่โหล่ รักของพี่มันตกจากแชมป์ คิดจะชิงแชมป์หัวใจให้ได้โหล่ ต้องมาเสียใจเมื่อหัวใจไม่ได้โอ เคยบรรจุในตู้โชว์ กลับตกกระป๋องเท่งมองเท่ง เสียใจเสียใจเหลือจะทน เพราะไอ้เรามันคนจน วาสนาไม่ถึง พี่หลงรักน้อง น้องก็รักแค่หางอึ่ง จึงเหมือนปลาทูข้างหนึ่ง รักไม่ซึ้งรักเขาข้างเดียว รักของพี่มันตกกระป๋อง พอน้องไม่มอง เห็นน้องแล้วนึกหมั่นเคี้ยว หอมแก้มสักฟอด ดึงเข้ามากอดให้เต็มเขี้ยว รักตกกระป๋องเชียแล้วเสียว หมดวาสนาจะบ้าตาย เสียใจเสียใจเหลือจะทน เพราะไอ้เรามันคนจน วาสนาไม่ถึง พี่หลงรักน้อง น้องก็รักแค่หางอึ่ง จึงเหมือนปลาทูข้างหนึ่ง รักไม่ซึ้งรักเขาข้างเดียว รักของพี่มันตกกระป๋อง เพราะน้องไม่มอง เห็นน้องแล้วนึกหมั่นเคี้ยว หอมแก้มสักฟอด ดึงเข้ามากอดให้เต็มเขี้ยว รักตกกระป๋องเชียแล้วเชียว หมดวาสนาจะบ้าตาย โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อ หรือจะต่อ 3 นาที เอา 8 โลดเนาะ เอา 8 นาทีโลดเนาะ รักที่เท่าไร เท่าไรในหัวใจเธอ กว่าจะหลงเพ้อเพราะเธอมากมาย กว่าจะหลงฝันท้อนั้นคุณจะเปลี่ยนใจ เพราะเธอเจ้าชู้มากมาย เท่าไรในหัวใจเธอ กลัวเธอลักเล่น ลักเล่นไม่เห็นเป็นจริง กลัวใจของหญิงไม่จริงไม่แน่เสมอ ก็สวยล่อใจ ผู้ชายก็ไม่รักเธอ ผมคนเซ่อเซ่อ กลัวเธอจะตุ๊นเสียง่อม แต่ผมก็รัก รักเธอถอนใจไม่ขึ้น ทุกค่ำทุกคืน อยากชื่นพวงแก้มหน้าหอม ทุกคืนทุกวันต้องการแม่ดอกพยอม พี่นี้อยากหอม ถึงแม้จะช้ำรอยใคร กลัวรักจะผ่าน จะผ่านนานๆ จะชัง ขอถามสักครั้งว่าเธอรักผมบ้างไหม โอ้แม่ตาหวาน ผมนั้นรักเธอจนตาย ถึงเธอจะมีหลายใจ เท่าไรผมก็รักเธอ แต่ผมก็รัก รักเธอถอนใจไม่ขึ้น ทุกค่ำทุกคืน อยากชื่นพวงแก้มหน้าหอม ทุกคืนทุกวันต้องการแม่ดอกพยอม พี่นี้อยากหอม ถึงแม้จะช้ำรอยใคร กลัวรักจะผ่าน จะผ่านนานๆ จะชัง ขอถามสักครั้งว่าเธอรักผมบ้างไหม โอ้แม่ตะวัน เธอนั้นรักเธอจนตาย ถึงเธอจะมีหลายใจ เท่าไรผมก็รักเธอ โอเคค่ะ เท่านี้นะคะ FC ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายคนโก้สุริโยบ้านกกอกด้วยนะ โอเคเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ขอจบแค่นี้เด้อ ขอลาไปก่อน นอนๆ ค่ะ เนาะ นอนๆ เนาะ แล้วมีความสุขวันนี้นะ